แอนดริวชีวิตฉันเนี่ยหนีแกไม่พ้นเลยจริงๆนะ ผมก็คิดถึงทุกคนเหมือนกันครับผมรู้ว่าทุกคนก็คิดถึงผมนะ คือฉันไม่ได้คิดถึงอ่ะแอนดริวแค่มีหลายคนเขาแบบว่าอยากเห็นไงว่าแบบจะเอาชีวิตรอดยังไงจากพ่อกับแม่อันแบบสุดโหด เอาเป็นว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยก่อนที่เราจะไปเล่นกันสวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Jubjang ในครั้งนี้นะคะ เราอยู่ด้วยกันในเกม School Boy Runaway นั่นเองค่ะวู้ฮู้รอบนี้นะคะเราจะพาแอนดริวหรือว่าแอนเดรของเราเนี่ยหนีออกจากบ้านนะคะ ซึ่งรอบนี้แจงคัดเลือกมาแล้วว่าจะต้องเป็นฉากจบพิเศษนะคะ ทุกคนซึ่งฉากจบนี้เนี่ยมันทำแบบด้วยความยากมากๆ ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะเล่นผ่านหรือเปล่าแล้วมันจะจบแล้วมันจะน่ากลัวขนาดไหนว่าทุกคนพร้อมแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าค่ะ let's go ตามผมมาเลยฮะป้าป้าใครป้าแกชีวิตที่มันวนลูปอยู่แบบนี้ ผมก็นั่งเล่นเกมสักพักหนึ่งก็จะมีเพื่อนมาเรียกผม เออแอนเดรเล่นกันเออเพื่อนมา ไปขอแม่ดีกว่าตอนนั้นที่รู้ว่าขอไปแม่ก็ไม่ให้อยู่ดี แม่ผมไปเล่นข้างนอกได้ไหมฮะแกมาขอฉันอีกแล้วนะแกมาขอฉันทุกวันเลยทำการบ้านเสร็จแล้วเหรอ
Your Then show me your class journal.
เอามาให้ฉันดูสิรายงานของครูอะครูก็คือรายงานมาเหมือนเดิมเป๊ะๆไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย
What's that?
เอ้ยแล้วเราก็ได้
An F?
F เหมือนเดิมแถมทำตัวไม่ดี
Teacher's note.
ในห้องเรียนด้วย
Misbehaved in class. Was goofing off.
แกมีหน้ามา ขอฉันออกไปเล่นอีกนะ
You want to play outside?
ฉันไม่ให้แก ไปไหนทั้งนั้นแหละแกต้องตั้งใจเรียนเข้าใจไหม
You should be ashamed. Go study.
กลับห้องไปเลย
No going out for you.
นะแอนเดร วันนี้แอนเดรไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น
And watch out.
คือแม่ก็ดุเกินอะ
If I see you slacking around,
ดูหน้าตาของแม่ดิ ดูก็ รู้
I'll rough you up
ว่าไม่ใช่คนใจดี
real good.
ดูกำปั้นดิ ให้เรียนอย่างเดียวอะทุกคนผมอะมันก็เป็นเด็กไง แล้วอยู่ในวัยเนี้ยมันก็ต้องออกไปเล่น
I need to
บ้างหรือเปล่าวะ คือครูก็ไม่รู้ว่าจะรายงานอะไรให้มันไม่ดีขนาดนั้นน่ะ โอ้โห ดูสมุดหนังสือของแอนเดร ปกติไม่เคยสังเกตเห็นเลยนะ มีแต่รอยขูดขีดปากกาเต็มไปหมดเลยอะไหนดูซิ ในนี้ อุ๊ย มีหลอดไฟ สวย อ่า ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ก่อนอื่นเลยนะครับ แต่ผมขอมาดูอันนี้ก่อนดีกว่า ซึบ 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 อ่ะ ตรงนี้ไม่มีของ ใจร้ายมาก ห้องนี้ล่ะ ดูห้องน้ำก่อนดีกว่าว่าห้องน้ำมีของอะไรให้ผมใช้ได้หรือเปล่า จ้าเอ๋ ขอบคุณครับ สวยจริงๆ รอบนี้ไม่มีของอะไรให้ผมใช้เลย ไม้อยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นถ่าน เพราะฉะนั้นคิดว่าเราไม่น่าจะต้องใช้ไขควงนะ ถ่านนี่ไม่น่าจะต้องใช้ ผ้าก็ไม่ต้องใช้ ต้องหาอะไรปีน หากุญแจ โอเค ผมรู้แล้วว่ารอบนี้เนี่ยผมจะต้องทำอะไรบ้างนะครับทุกคน ไปดีกว่า ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมคิดว่าจะ ฮึบ
I'm coming!
ไปเลยครับแม่ ออกไปเลยครับ มีคนกดออดนะครับ ซึบ แม่ออกไปแล้ว ปิด
I need to create a smoke screen.
ตึ๊บ เอาเนื้อก่อน เอาเนื้อ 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 เราต้องอุ่นเนื้อ อุ้ยเจอแล้ว เจอแล้ว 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 เปิด เนื้อ อุ่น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 
Ooh, a terrible ship.
กดกดกด
Just terrible.
ว้ายแม่มา แม่มา แม่มา ก่อนแอบก่อน
Wait. Oh, you rascal, you got away!
งานเข้าแล้ว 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 ไม่ต้องเรียกครับแม่ ผมมาซ่อนแล้วฮะ โอ้ คิดว่าอยู่ในตู้เนี่ยน่าจะรอด <laughs> เมื่อกี้เหมือนแม่แบบเห็นไมโครเวฟอะแล้วเราปิดไมโครเวฟไว้อะ แม่อยา ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับแม่
Knock, knock, knock!
ไม่มีใครอยู่ในต
Who's there in the cabinet?
ู้ ไม่ครับแม่ไม่ โอ้โห แล้วแม่แบบเป็นอะไรมาเข้าตู้ นี้อะ
Take the broom in your teeth and off you go! I don't want to see a single snowflake left!
ทำความ สะอาดให้หมด เลยนะ โอ้แล้วหิมะมันมาตกอะไรตอนนี้เนี่ย ตอนนี้มันเข้าหน้าร้อนแล้วนะเนี่ย ผมทำความสะอาดอยู่ครับแม่อย่าบ่นอย่าบ่นเยอะ
Study, you'll be sweeping sidewalks your whole life!
ขอร้องล่ะ หมดแล้วแม่
Well, at least you can do something.
ทำตัวให้มันดีๆนะ อ่าน หนังสือเข้าใจไหม
Now get to your books.
ครับ เซ็งว่ะ เอาห้องแม่ก่อนก็ได้วะ
I'm coming!
ไปเลยครับแม่ ไปเปิดประตูแม่ไปเปิดประตูมีแขกมาบ้านเราแน่นอน
Well, and?
ปิด
Like no one here.
ไม่มีใครอยู่ครับแม่ เอ้ย อย่ามานะ แม่อย่านะ อย่าเห็นนะ
Ah, so close.
โอเค อ่า เราได้เนื้อมาละ แล้วทำไมแม่ไม่เปิดหน้าต่าง เอ้ย หรือแม่เปิดแล้ว แม่อาจจะเปิดแล้วก็ได้นะ เดี๋ยวดูก่อนแป๊บนึง คิดว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องไปเอาค้อนจากไอหมาโง่นั่น แอบดีกว่า ย่องย่องค่อยๆย่องไป อ่า หน้าต่างเปิดสวยครับแม่ ผมขอเดินแป๊บนึงนะ ใจเย็นๆ นี่ ตรงนี้เลยที่เราจะต้องขึ้นไปนะคะทุกคน แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราต้องเอาเนื้อไปให้หมาก่อน มาดี อย่าหาว นี่นี่นี่เอาเนื้อไปกิน เออ นั่นแหละ อย่า อย่า ไม่ได้แย่ง ไม่ได้แย่งลูก ใจเย็นๆ มาขู่เราซะได้ เราเป็นคนให้มันกินแท้ๆ เดี๋ยวขอสำรวจรอบบ้านดูก่อน ว่ารอบบ้านเนี่ยมันจะมีอะไรให้เราใช้หรือเปล่า ตอนนี้สิ่งที่เราได้มาก็คือค้อน แต่ว่าเราน่าจะต้องไปเอากุญแจ โอ้โห แล้วกุญแจก็คือเอายากซะด้วย อาจจะต้องรอพ่อ เดินไปฉี่นะ อุ้ย แต่กลัวพ่อเปิดตู้จัง เดี๋ยวไปส่งเมลให้พ่อแป๊บ ให้พ่อคุยกับสาวหน่อยดีกว่า A N D R E W สองศูนย์ศูนย์สอง โอเค ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมจะส่งข้อความหา ป๊าป๊า ให้ป๊าป๊าดูข้อความซะหน่อย
Who needs me there?
นั่นแหละพ่อ โอเค ไหนดูสิ ไม่มีอะไรเลยอะ โอ้ย ต้องอีกรอบ รอบเดียวไม่พอ ข้อความของพ่อ เฮ้ย
Gotta go water the Christmas tree.
แม่ไปรดน้ำต้นไม้ โอเค รอดีกว่า ให้แม่รดน้ำต้นไม้ เราจะได้หาของแบบช่ำๆ
How could you miss that? Oh, something's pressing.
เร็วแม่เร็ว
I'll go to the toilet.
อุ้ย งานเข้าพ่อมาห้องน้ำอีก โอ้โห แม่อุตส่าห์ไปรดน้ำต้นไม้ ไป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  รีบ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  ขอ ขอหมุน เปิดไฟก่อน มองไม่ค่อยเห็น อ่า เอาแล้วกุญแจล่ะ กุญแจตกไปยัง
Damn.
Is that noise coming from bedroom?
I need to get back to my...
พ่ออย่าพึ่งพ่ออย่า พึ่ง
I need to hide somewhere quickly. I hope I haven't forgotten anything.
ดอกไม้ในกิจการพ่อหายไป เราใส่ไม่ได้อะ ทำไงดีเราใส่ไม่ได้ แล้วดอกไม้อยู่ที่เราด้วย
Something's not right here.
ตู้เดิมเลยปะเนี่ย
Where did the flowers from the vase go?
โอ้โห คือ สังเกตเห็นได้ยังไงอะ สังเกตเห็นได้ไงพ่อ แค่ดอกไม้ดอกเดียวอะ โอ้โห ตอนนี้ใจแจงเต้นตึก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 เลย ไม่ครับพ่อ ผมมาเป็นเด็กดี ขอร้องนะครับ อย่าเปิดตู้นี้เลย ได้โปรด ถือว่าผมไหว้ล่ะ อย่าเปิดตู้นี้ มือสั่นแล้วเนี่ย ไม่ครับพ่อ โอ้ยทำไมแม่ต้องเปิด ตู้นี้อย่างเดียวด้วยอ่ะ
Come on, get to it and make sure the floor shines.
แม่เป็นอะไร เนี่ย
Slack off!
อย่างน้อยเราก็ได้กุญแจมาแล้ว โอ้โห น้อยเกินคุณน้า รอบนี้แม่ฉลาดนักนะ กุ๊กกิ๊กก่อน อ่า เปิดประตู โอเคเรียบร้อย เราเปิดไฟก่อน ป้าบ
Come on!
สวัสดีฮะ ตรงนี้มีอะไรให้ใช้ได้ไหม ไขควงมีไหม ไม่มีเลยเหรอ อุ๊ย เจอไม้หนึ่งอัน ไขควงนี่น่าจะอยู่ไม่ห้องพ่อก็ห้องแม่นะ สักห้องหนึ่งเนี่ยแหละ หายากชะมัด ตอนนี้เราได้ เราต้องหาตะปูอีก
Come on, come on, go, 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 go!
ยากอะ รอบนี้ตะปูก็ไม่มี ไม้ข้างนอกก็ไม่มี ไม่มีอะไรให้ผมใช้ได้เลยฮะ ผมซวยแน่
Come on, come on, come on, go, go, go!
แล้วเหลือรอบเดียวแล้วด้วยอะทุกคน
I'm gonna lose it!
เฮ้ย
Who needs me there?
อุ๊ยอุ๊ยแม่มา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  เอ้าแม่รดน้ำต้นไม้เหรอ ไม่ได้สังเกตเลยแฮะ โอเค วิได้กุญแจแล้วหนึ่งดอก อ่า ตะปูหายไปไหนเนี่ยรอบเนี้ย หาตะปูไม่เจออะ วิแม่มาพอดีเลยตกใจหมด
This is just embarrassing.
สงสัยตะปูอยู่ห้องพ่อแน่เลยอะ ขอเปิดไฟแป๊บ หาของแป๊บหนึ่งนะคะผม ไขมา เปิดมาเป็น <gasps> ไขควง นี่ไงได้แล้วแสดงว่าต้องหาตะปูห้องพ่อ แต่ไม้มันหายไปอันนึงอะดิ พ่อมีสาวทักมา ขอดูหน่อยสิ ตะปูอยู่ไหนพ่อ ตะปูอยู่ไหน ตะปูอยู่ไหน
All right. I gotta go water the Christmas tree.
อุ้ยแม่อย่าแม่ แม่ใจเย็น แม่เปิดประตูมาไม่เจอผม ไม่เจอ นั่นแหละสวย
So? Who turned on the light?
ว้า ย ว้าย พ่อเจอ ผมขอแอบอยู่ตรงนี้ก่อน ลืมปิดไฟห้องพ่อ ไม่ครับแม่ ผมไม่ได้อยู่ในตู้ ผมไม่อยู่ไหนเลย ขออนุญาตแอบเนาะ อย่ามายุ่ง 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 ขอร้องล่ะ แคล้วคลาด แคล้วคลาดปลอดภัย แคล้วคลาดปลอดภัย อมพระอยู่คาปากเลยตอนเนี้ย แคล้วคลาดปลอดภัย แคล้วคลาดปลอดภัย
Drop
ว้าย พ่อมา
you rascal!
ตายห่าแล้ว ว้า
Are you completely stupid?
จบ ชีวิตผมจบแค่นี้ครับ หาใหม่หมดเลยเออพ่อ
A few moments later.
โอ้ยในที่สุดเราก็ขึ้นมาได้แล้วค่ะทุกคน คือจะบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราขึ้นมาไม่ได้เลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราขึ้นมาได้แล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะค่อยๆ ไปงัดไม้ออกนะคะ แล้วก็จะต้องปีนเป็นสายไฟฟ้าออกไป เฮ้ยพ่อมา
Let's go.
โอ้โอ้คือพ่อ พ่อปีนหลังคาบ้านหมา แล้วแล้วจะไปไงอะงานเข้าแล้ว พ่อ พ่อออกไปครับอย่าเหยียบหลังคาหมา เดี๋ยวบ้านหมาพังนะอ่ะพ่อดื้อแล้วทีนี้ เราลงไปยังไงอะอย่าบอกนะเราค่อยๆกระดึบลงไปอะอ๋ออ๋อแล้วพ่อจะจับเราได้ไหมเนี่ย พ่อปีนหลังคามาอย่างเงี้ย โอ้ยตายเหอะกระดึบเอาแล้วกันฮึบฮึบฮึบเอออย่าโดนจับได้นะ มันเล่นยากนะพ่อฮึบโอเค ไปละเด้อโอ้ยค่อยๆค่อยๆเล็งดีๆเล็งดีๆอื้อหือเสียวจัด โอเค สวย นี่แหละทุกคนฉากจบของเรามันกำลังจะมาถึงในไม่ช้า เรารีบเดินไปก่อนดีกว่าก่อนที่พ่อจะเดินตามมา นั่นไงอ้าวพ่อเป็นอะไรนั่นน่ะอ้าวอาฮ่าอาฮ่าเฉยเลย พ่ออย่าโวยวายได้เปล่าพ่อเดินตามมาจริงด้วยไปดีกว่า เราต้องรีบหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพ่อเดินตามไม่ได้เนี่ยเราซวยเลยนะไม่ต้องโวยวายค่ะพ่อ เดี๋ยวผมกลับมา ขอไปดูฉากจบใหม่แป๊บนึงนะพ่อ มันเป็นฉากจบลับด้วย โอเค รู้สึกว่าซ้ายมือนี่มันจะมีบ้านคนอยู่นะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าบ้านคนเนี่ยมันจะเข้าได้หรือเปล่าอะหรือเราไปดูดีไหม เราไปดูดีกว่า โอเค ตอนนี้เรามาอยู่หน้าบ้านเขาแล้วนะคะ แต่ว่าเหมือนกับว่าบ้านเขาจะมีรั้วรอบขอบชิดนะ ไม่รู้มีใครอยู่หรือเปล่าหวัดดีฮะ มีคนอยู่ไหมครับโห แต่บ้านนี้ไม่น่าเป็นบ้านคนได้นะ มันดูเก่ามากเลยอะนี่ถ้าบอกเป็นบ้านจับเด็กมาก็เชื่อนะ เพราะว่าบ้านมันเก่าและผุพังมากๆนะคะ รู้สึกว่าบ้านมันไม่มีความอบอุ่นเลยด้วยนะ ดูดิ รั้วพังไปหมดเลยอะแล้วมันอยู่กลางป่าคนเดียวด้วยอะเอ๊ะเอ๊ะ ของขวัญ ของขวัญใครอยากเก็บเลยละกันสวัสดีฮะอ้าวเข้าไม่ได้แฮะ ไม่รู้ว่าบ้านใครนะคะ เข้าไม่ได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราออกไปจากตรงนี้ดีกว่า แล้วก็ไปดูฉากจบลับกัน พ่อเดินตามผมมาจริงๆด้วยอ่ะกำลังโวยวายเลยอ่ะแสดงว่าอยากให้เรากลับบ้านไปแน่เลย แต่ฝันไปเถอะเราไม่กลับหรอก ออกมาได้ขนาดนี้แล้ว จะบอกว่าพอเราเดินออกมาจากหลังบ้านนะคะ ด้วยการปีนรั้วเนี่ย เราก็ระวังตกน้ำนี่ด้วยนะ บ่อน้ำนี่ก็คืออันตรายมากนะคะ ดูน้ำแข็งดีเกาะเป็นแพเลย เราจะตายแน่นะคะ ถ้าตกลงไปเนี่ยแย่แน่ๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเดินตรงไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะ พ่ออย่าตามมานะ เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันค่ะพ่อ ผมไม่หนีไปไหนไกลครับ เดี๋ยวผมกลับมา ตอนนี้ไม่มีใครทำอะไรเราได้แล้วนะคะ เพราะว่าแอนดริวจะเป็นอิสระ ทุกคนครับ ผมไปแล้วครับ เนี่ยพอเราเดินมาปุ๊บมันจะมีเหวใช่ไหม แล้วเราก็จะตกเหวลงไป อ้าว ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย อ้าว <gasps> เฮ้ย ฮะ ทำไม ทำไมผมมาโผล่อยู่ที่นี่อะ นี่มันที่ไหนเนี่ย โอ้โห เสียงก้องมากเลยอะ เสียงสะท้อนขนาดนี้ถามจริง มีคนอยู่ไหมครับเนี่ย แล้วผมจะต้องไปที่ไหนอะ ช่วยผมด้วยใครก็ได้ นี่มันเหมือน Backroom เลยอะ รู้สึกว่าที่นี่เนี่ยจะไม่มีคนอยู่เลยนะ แล้วดูเหมือนจะเป็นเขาวงกตที่กว้างมากๆเลยนะครับ ผมไม่รู้ว่าผมจะต้องเจอกับอะไรอะ ตอนแรกอะอยากหนีพ่อกับหนีแม่ แต่ตอนนี้ผมมีความรู้สึกว่าผมอยากเจอหน้าพ่อหน้าแม่มากเลยอะ มันน่ากลัวมาก หวังว่ามันจะไม่มีอะไรอยู่ในนี้นะ อย่ามีตัวประหลาดออกมาเลย ฮัลโหล มีคนอยู่ไหมฮะ ผมกลัว มันจะมีซอยที่มันมืดๆแล้วก็เดินยากอะ แต่ว่าตอนนี้เราเดินมาได้นิดนึงแล้ว พยายามเลาะขอบไปดีกว่า เพราะว่าไม่รู้ว่าตรงกลางมันจะมีตัวอะไร เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อันนั้นอะไรดำๆอะ อะไรอะ เสียงอะไร ว้าย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แมงมุมขยุ้มหลังคา แมวกินปลาหมาจับกระพุ้งก้น ตัวอะไรอะ เฮ้ย ไปดีกว่า แสดงว่าเมื่อกี้มันไม่เห็นเรา ใช่ มันไม่เห็นแน่ๆแหละ ไม่งั้นมันน่าจะมาฆ่าเราแล้วอะ ต่อไปนี้ผมจะไม่ดื้อกับพ่อกับแม่แล้วครับ ผมคิดถึงพ่อกับแม่มากเลยอะ ทางนี้ไปได้ไหมเนี่ย ไปไม่ได้อีก ตัวจริงๆแอนดิวเอ้ย อ้าว ไปได้นี่หว่า โอเค หลงทางไปหมดแล้วตอนเนี้ย เราไม่รู้ว่าเราจะต้องไปทางไหน ต้องไปทำอะไรนะคะ รู้แค่ว่าเดินไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็คงหยุดพักแหละ มันไม่มีทางไหนได้ไปได้เลยเหรอ อันนี้ อุ๊ย อันนี้ทางลงปะเนี่ย มีแสงด้วยอะ อ่ะ ไม่ใช่ แสงมันแค่ลอดออกมาเฉยๆ ปะโถเอ้ย ผมแย่แน่ ทำไงดีอะ เราเดินมานานมากแล้วนะคะ แต่ไม่เจอทางออก เสียงอะไรอะ มีเสียงด้วย ไอ้ตัวนั้นมันอยู่ใกล้ๆเรา Oh my god อย่านะ อย่านะ เฮ้ย มันไปแล้ว โอเค ค่อยๆย่อง แอนดริวไม่ต้องรีบ ไม่ต้องร้อน อย่ามานะ เมื่อกี้ เฮ้ย เสียงมันมาอีกแล้ววะ เฮ้ย มาทางไหนเนี่ย เราต้องไปทางไหนอะโอ๊ย เฮ้ย มันอยู่ใกล้มาก แต่มันอยู่ข้างหลังปะ เฮ้ย มันมาอยู่ใกล้เราอะ อยู่ไม่ได้เราไปดีกว่า ว้าย เฮ้ย ช่วยด้วยครับ ช่วยผมด้วยใครก็ได้ เออ อ้าว อุ้ย วันนี้ผมฝันไปแล้วเนี่ย จริงๆแล้วไม่ได้ฝันหรอกแอนดริวนายเจอจริง ถ้าไปอีกรอบก็เจออีกรอบ แล้วนี่คือเราต้องเล่นใหม่หมดเลยเหรอ นั่นแหละครับฉากจบลับของเรา ก็เอาเป็นว่านะคะ ครั้งนี้เนี่ยมาเล่นให้ดูแล้วนะคะ ทุกคนฉากจบลับแต่จริงๆมันมีฉากจบอีกแบบนึงด้วยนะ อุ้ยมีอีกหลายแบบเลยแหละ เกมเนี้ย คือเล่นได้เยอะมากนะคะ รู้สึกว่าเขาจะมีแบบอัปเดตมาใหม่ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากดูแล้วก็คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะคะ สปอยดีไหมนะว่ารอบหน้าพ่อกับแม่อาจจะแบบว่าไม่ได้อยู่ที่บ้าน พ่อกับแม่จะแบบไปข้างนอกนะคะ แต่ว่าเราจะต้องหนีอะไรบางอย่าง แต่ยังไม่บอกดีกว่าว่าอะไรนะคะ ใครรู้แล้วก็ อุบไว้ก่อนละกัน แล้วเจอกันในครั้งหน้านะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับแจงด้วยนะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะไว้เจอกันลงคลิปใหม่ๆเพื่อจะได้พลาดกันนะคะสำหรับครั้งนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เป็นครั้งแรกเลยครับที่ผมดีใจที่ได้กลับมาอยู่บ้าน ผมไม่อยากออกจากบ้านอีกแล้วครับวันนี้อยากเจอหน้าพ่อกับแม่ทุกวันเลย ช่วงนี้ใกล้สอบไปแล้วด้วย เป็นกำลังใจให้นะคะ